สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่อง Mr Tong นะคะ วันนี้ Mr Tong พามาอยู่กับแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเอามาหล่อขั้วใหม่นะคะ ซึ่งขั้วแบตเตอรี่เนี่ยสามารถหล่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าช่างทองจะหล่อยังไงเนาะ นี่ค่ะ สภาพก็คือประมาณนี้เลยนะคะ ช่างทองก็ได้ขูดความสกปรกออกไปเป็นบางส่วนแล้วนะคะ เนาะเนี่ยช่างก็รีบจับกล้องมาถ่ายเลยนะคะ เพราะว่า บางงานก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าถ่ายทันก็จะได้ถ่ายให้รับชมนะ เพราะฉะนั้นคลิปทุกคลิปที่ลงไปเนี่ยคือเป็นคลิปที่ หาดูยากนะคะ ไม่ใช่จะถ่ายกันได้ง่ายๆเนาะ ซึ่งถ้ามัวแต่รอเนี่ยช่างงานก็ไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็อยากให้ เอฟ ซี รับชมนะคะ เราตั้งใจทำงานนะคะ หล่อสองขั้วเลยนะคะ จะซูมให้ดูนะ ถ้าขั้วแบตอย่างเงี้ยถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมาหล่อขั้วใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นภาพให้ดูนะ ระหว่างขั้วเดิมกับขั้ว ใหม่นะคะ ว่าเขาจะ มีภาพเป็นยังไงนะคะ สภาพของเดิมกับของใหม่นะคะ ที่เราหล่อใหม่นะ ซึ่งแบตเตอรี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ การที่เราจะหล่อเราก็ต้องทำให้หน้าสัมผัสมันเรียบแบบนี้นะคะ ใช้แก๊สนะคะ ก็ต้องมีขวดน้ำเตรียมไว้ด้วยนะคะ ขวดน้ำนะ เช็ดชู่นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงนะคะ เราก็จะต้องมีพิมพ์นะคะ หรือว่ามีบล็อกเนาะ ไว้สำหรับหล่อขั้วแบตโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่บล็อกเข้าไปค่ะ พอทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็วัดแบตเตอรี่ให้ดู มองไม่เห็น
ไฟไม่มี ต้องชาร์จไฟนะครับ
ต้องชาร์จไฟด้วยเนาะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเปิดฝาค่ะ เปิดฝาน้ำกลั่นทุกฝาเลยนะคะ ต้องเปิดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้แก๊สเป่ามันค่อนข้างร้อนนะ แล้วก็เช็ดชู่ชุบน้ำ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ร้านเมียช่างเปิดอยู่ริมถนนนะ หล่อประมาณนี้เลยนะคะ เช็ดชู่ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหล่อกันแล้วนะคะ ก็ถ้าอยู่ในขั้นตอนนี้ก็อย่าอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่ามันจะแตกปุ๊แบบเมื่อกี้นะคะ ค่อนข้างอันตรายพอสมควร ตอนทำก็ต้องใส่แว่นใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ทำตามไม่ได้นะคะ แต่ว่ารับชมเป็นความรู้ได้ค่ะ ว่าเขาหล่อกันแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ใช้เป็นตะกั่วนะคะ เห็นไหมคะ มีตะกั่วแท่งหล่อเข้าไปอีกนะคะ ตอนแรกเราต้องหล่อของเดิมอะค่ะ ให้เขาอยู่ในรูปทรง เสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ประมาณครึ่งบล็อก เราก็ต้องใส่ตะกั่วเข้าไปอีกนะคะ เพื่อให้เขาเต็มบล็อกนะ ส่วนตัวบล็อกนี่ช่างทองก็ทำเองนะคะ ไม่ได้มีขายนะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลย เห็นไหมคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mr Tong ได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ